ฉันมีชื่อว่าลูน่า อายุ สิบเจ็ด ปี อีกไม่กี่วันฉันก็จะอายุ สิบแปด ปี ฉันอาศัยอยู่ที่เมืองที่เป็นหลุม อยู่ในจุดที่เล็กที่สุด ที่นี่ไม่มีแสงอาทิตย์ส่องถึง ไม่มีการเพาะปลูก ไม่มีพืชพันธุ์สีเขียวใดๆ มีแต่เศษเหล็ก และใช้พลังงานจากน้ำมันเป็นหลัก ฉันโตขึ้นในเมืองนี้ตั้งแต่ฉันจำความได้ ฉันเติบโตในสถานที่เลี้ยงเด็กกำพร้า และก็ได้โตมาในเมืองนี้ ดีฟซันหนึ่ง เป็นเมืองที่คอยรับสิ่งของที่เมืองชั้นบน มักจะทิ้งลงมาที่จุด sinkhole ซึ่งเป็นจุดที่ฉันทำงานอยู่ ฉันมีหน้าที่เก็บซากเศษเหล็กจากงานอุตสาหกรรมมาคัดแยกสิ่งที่ยังใช้ได้กับใช้ไม่ได้แล้วจากเมืองเบื้องบน แต่วันนี้ฉันทำงานตามปกติ แต่วันนี้มีบางอย่างแปลกไป เมืองด้านบนปกติจะทิ้งเศษเหล็กไม่เยอะเท่าวันนี้ ทำให้ฉันต้องทำงานหนักสุดๆ วันนั้นฉันได้พบกับเศษเหล็กที่มีหน้าตาแปลกประหลาด ถึงบางครั้งฉันจะเจออาวุธสงครามบ้าง อะไรบ้าง แต่ฉันไม่เคยเจอเศษเหล็กขนาดใหญ่ที่ดูประหลาดเท่านี้มาก่อนเลย ทันใดนั้นมีเศษเหล็กหล่นลงมาจากเมืองด้านบนกำลังจะตกใส่หัวฉัน ฉันคิดในใจพลางมองมันว่า คงไม่ทันแล้วสินะ ทันใดนั้นเจ้าเศษเหล็กนั่นก็ขยับอย่างรวดเร็ว ทุกอย่างเกิดขึ้นภายในการกระพริบตาเพียงวูบเดียว เสียงกระทบของเศษเหล็กที่ดังขึ้นมา มันกึกก้องสะท้านไปทั้งตัว ฉันคิดพลางลืมตาขึ้นมา เจ้าเศษเหล็กส่งเสียงปนความเจ็บปวดออกมา ขอบใจนะ นายโอเคหรือเปล่า
ระบบเสียหายเล็กน้อย ระบบขัดข้อง เมมโมรีบางส่วนเกิดความเสียหาย ไม่สามารถกู้ระบบได้ รีบูตระบบเสร็จสิ้น
นี่ ทำไมนายถึงตกลงมาที่ชั้นล่างสุดที่นี่ล่ะ
ฉันจำไม่ได้ ดูเหมือนว่าระบบความทรงจำของฉันจะเสียหาย งั้นเธอช่วยอะไรฉันหน่อยได้ไหม ช่วยตั้งชื่อใหม่ให้ฉันหน่อยสิ
จะดีเหรอ เอ่อ นายมีหูเหมือนกระต่าย และเป็นหุ่นยนต์ ถ้างั้นชื่อแรบบิทใช้ได้หรือเปล่า
ใช้ได้เลยนี่ ขอบคุณนะ
แล้วก็ ฉันชื่อลูน่า ยินดีที่ได้รู้จักนะ จากนั้นพวกเราก็พูดคุยกัน ฉันก็ได้ตกลงว่าจะออกเดินทางไปพร้อมกับแรบบิท พวกเราได้เดินทางผ่านอีกฟากของเมือง และได้พบกับปัญหาของการผลิตพลังงานยุคเก่า ที่เป็นต้นเหตุของมลพิษและฝุ่นควัน ถึงแม้ว่าฉันจะเสียดายที่ไม่สามารถหาวิธีแก้ไขปัญหาเหล่านี้ได้ แต่ฉันคิดว่าสักวัน ปัญหานี้คงจะถูกแก้ไข หลังจากที่ผ่านเรื่องราวก่อนหน้ามา ฉันและแรบบิทก็กำลังมุ่งหน้าสู่เมืองชั้นถัดไป โดยเมืองที่เรากำลังจะไปนั้น เป็นเมืองที่มีการเพาะปลูกต้นไม้ เมืองนั้นมีชื่อว่า โซลาวิน นี่แรบบิทเมืองนั้นมันเป็นยังไงเหรอ
อืม เมืองโซลาวินเป็นเมืองที่มีแสงแดดและลมพัดอ่อนๆ มีพืชพันธุ์สีเขียวและมีอากาศเหมาะสมสำหรับการอยู่อาศัยของสิ่งมีชีวิต เป็นเมืองที่แตกต่างกับเมืองนี้มากเลยนะ
ว้าว อยากเห็นจังเลย
ฮ่า <laughs> อีกนิดนึงก็จะถึงแล้วล่ะ
ฉันว่าเมืองนี้ต้องน่าสนใจมากแน่ๆ แสงแดดที่สอดส่องลงมาจากเพดานลิฟต์ทำให้ฉันรู้สึกตื่นตาตื่นใจมาก เสียงลมพัดอ่อนๆของต้นไม้ริมทาง ทิวทัศน์ของหมู่บ้านที่มีเห็นอยู่ปากปลาย ทำให้ฉันเกิดคำถามขึ้นมา นี่แรบบิททำไมเมืองนี้ถึงมีที่อยู่อาศัยน้อยจังล่ะ
เพราะว่าที่ชั้นนี้มีแหล่งผลิตพลังงานสะอาดก็จริง แต่พลังงานเหล่านี้มีประสิทธิภาพไม่เท่ากับเมืองด้านล่าง ประกอบกับต้องทำการเกษตรด้วย ที่ต้องใช้พื้นที่คุ้มค่าที่สุดอะนะ
งั้นเหรอ ในด้านริมทางนั้น มีพืชพันธุ์นานาชนิด มีสิ่งมีชีวิตที่ฉันไม่เคยเห็นด้วยตาตัวเองมาก่อน อยู่บนฟ้าบ้าง อยู่ในแอ่งน้ำบ้าง ตรงนี้มีอะไรน่าสนใจเต็มไปหมดเลยล่ะ แน่แรบเบด แรบเบด
อ่าฮ่า
อุณหภูมิกำลังลดลง
แรบเบด
อืม
นายไปทำอะไรอยู่ในน้ำอ่ะ
ฮ่าฮ่า ฉันลงมาแช่น้ำดูนะ น้ำเย็นสบายสุดๆเลยล่ะเขาบอก
ฮ่าฮ่าถ้างั้น ฉันคงต้องลองบ้างแล้วนะ จากนั้นฉันและแรบบิทก็เล่นน้ำกันอย่างมีความสุข และแล้ว เวลาก็ล่วงเลยไป จากนั้นพวกเราก็ตัดสินใจพักที่จุดใกล้ๆนี้ก่อน เพื่อออกเดินทางในวันถัดไป วันนี้ฉันได้พบกับสิ่งใหม่ๆที่น่าแปลกตา ทั้งอาหารและวันเวลาต่างๆ และวันพรุ่งนี้ที่สดใสก็จะเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง เมื่อถึงเวลาบ่ายๆของอีกวัน พวกเราก็ได้เริ่มออกเดินทางอีกครั้ง เมื่อพวกเราขึ้นมาถึงเมืองด้านบน ก็ได้พบกับความจริงของนับเป็ด นับเป็ดคือตัวตนที่เปรียบเสมือนตอพลังงานที่หายไปของเมืองนี้ หลังจากนั้นพวกเราก็โดนโจมตีจากภายนอกบาเรีย ทำให้สิ่งก่อสร้างพังทลายหล่นลงมา แรบเบ็ดได้เข้ามาช่วยฉันอีกครั้ง จากนั้นพวกเราก็ได้ปรับความเข้าใจกัน และยอมรับว่าแรบเบ็ดนั้นคือ ตอพลังงานที่หายไปของเมืองเมืองนี้ ฉันจะไปกับนายด้วย
อืม เราไปสิ้นสุดการเดินทางครั้งนี้ด้วยกันเถอะ
ฉันพร้อมแล้วล่ะ
เธอทำมันได้ใช่ไหม
เชื่อในตัวฉันสิ คู่หู
เออโคตรหมูนั่นเหรอ ฉันชอบคำนั้นจัง เอาละ เกาะแน่นๆล่ะ
ที่นั่นสินะ ที่ที่เราต้องไป
ใช่ เอาละฉันจะกระโดดแล้วนะ
เสริมแรงกระโดดในสาม สอง หนึ่ง
เข้าระบบเรียกอุปกรณ์
ระวังขีปนาวุธ
เฮ้ย
เปิดระบบอาวุธ ล็อกปุ่ม
เกาะดีๆนะ เรียกใช้อุปกรณ์เสริม
อุปกรณ์เสริมเป็นเครื่อง
มาเร็วใช้ได้เลยนี่
เวฟโหมด
เฮ้ย
เว้อ
เอาละถึงแล้ว
นี่นะเหรอ เกมพลังงาน พยายามเข้าล่ะ คู่หู
เออ ฉันเชื่อใจเธอนะ
ระบบต้องการเปลี่ยนแกนพลังงาน โปรดวางแกนพลังงานบนแท่น
พร้อมแล้วล่ะแรบเบิด
เปิดแกนพลังงาน อ่า สับเปลี่ยนแกนพลังงาน
กำลังเปลี่ยนถ่ายแกนพลังงาน
ฮ่า ฮะ แรบเบิด ไม่นะ ฉันยังไม่อยากเสียเพื่อนคนแรกไป ฉันจะช่วยนายให้ได้ อีกนิดเดียว อีกเอื้อมมือเดียว น่านฟ้ารอบข้างของพวกเรานั้นมีสีส้มอีกครั้ง แต่ในครั้งนี้มันต่างออกไป ฉันมองดูพื้นผิวบริเวณรอบหลุม จากคำบอกเล่ามันเคยเป็นโลกที่น่าอยู่มาก่อน แต่ตอนนี้ฉันเห็นเพียงแค่พื้นดินที่ไม่มีอะไรปกคลุม มันเป็นพื้นดินที่มีสีน้ำตาลแห้งและผุ ไม่มีสิ่งมีชีวิตใดที่หลงเหลืออยู่เลย บริเวณโดยรอบมีหลุมที่คล้ายคลึงกับหลุมที่ฉันอาศัยอยู่หลายหลุม แต่ละหลุมก็อยู่ห่างกันไม่มาก
ถึงแม้พวกเขาเหล่านั้นก็อาศัยอยู่ในท้องฟ้าเดียวกับพวกเรา แต่พวกเขาก็ยังพยายามทำให้ทุกอย่างมันแย่ลง ขอบคุณนะลูน่า ถึงแม้ว่ามันจะช้าไปหน่อย สุขสันต์วันเกิดอายุ สิบแปด ปีนะ
ขอบคุณนะแลบเบส การเดินทางครั้งนี้ ฉันมีความสุขมากเลยล่ะ
หลังจากนี้พวกเรายังมีหน้าที่ต้องไปทำต่ออีกนะ
พวกเราจะไปด้วยกันนะ พวกเราล่วงหล่นลงมาในหลุมแห่งนี้ กลับมาในจุดที่เป็นเหมือนจุดเริ่มต้นของพวกเราอีกครั้ง